เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องเกี่ยวกับที่ดูเหมือนจะตื่นเต้นใหญ่แล้วสำหรับคุณ ษัษฐรัมย์
ค่ะ
เนื่องมาจากกรณีเรื่อง จริงๆนะ เรื่องที่จะบั่นทอนมากๆของบรรดาผู้ประกันตนคือที่จะไปยืดอายุการจ่ายบำนาญน่ะ
จาก 55 เป็น 65
ยืดอายุเกษียณเนี่ยผมฟังดูในช่วงที่ผ่านมาคนเรียกร้องจำนวนมากถึงขนาดบอกหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ กำหนดไว้55แนวคิดก็คือจะขยายเป็น60หรือ 65และแถลงโดยโฆษกของกระทรวงแรงงานด้วยนะ
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
ใช่ค่ะ ระบุว่าจะขยายอายุการเกิดสิทธิ์การรับบำนาญชราภาพจาก 55 ปีเป็น 65 ปี แต่บอกว่าอย่างค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็บอกว่ากำลังศึกษาแนวทางจะขยายอายุเกษียณแบบสมัครใจอยู่ กำลังศึกษาอยู่แบบสมัครใจ
ยังไง
คำนึงผลกระทบที่แตกต่างกันของพื้นที่กลุ่มอาชีพ แล้วก็กลุ่มรายได้
น้องคิดว่าจะมีคนสมัครใจเหรอ ครบ55ปุ๊บต่อไว้ให้
ไม่มี
มีไหม ฮะ ประเด็นก็คือคุณษัษฐรัมย์เนี่ยมองในแง่ร้ายไปไหมถ้าถามผมมันก็เคยมีข่าวนะ
เคยมีข่าวนี้
ใช่ไหม
ค่ะ
เคยมีข่าวแต่มาอยู่ในขั้นศึกษาไง
ซึ่งถ้าในมุมอาจารย์ษัษฐรัมย์เนี่ยบอก ขยายอายุเกษียณแบบสมัครใจมันมีตั้งแต่ตั้งกองทุนแล้วค่ะ ดังนั้นไม่เห็นจะต้องมาศึกษาอะไรเลยและเรื่องนี้ที่ว่าจะขยายจาก 55 เป็น 65 ไม่เคยเข้าคณะกรรมการไม่เคยเข้าอนุ ดังนั้นที่ทางกระทรวงแรงงานโดยท่านโฆษกให้สัมภาษณ์ในทำนองว่ากระทรวงแรงงานจ่อยืดอายุการเกิดสิทธิการรับบำนาญเป็น 65 ปีเนี่ยมันจ่อตอนไหน
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ในฐานะผู้ประกันตน ขยายไหม ขยายไหม
ไม่ขยายละคุณผู้ชมบอก
ขยายไหม ฮะ
คุณผู้ชมบอกว่าบ้าไปแล้ว
ฮะ มีท่านผู้ชมยังไม่ยอมหยุดเลยเนี่ยมันจะไปนอกเรื่องแล้วนะ
สทร.เหรอคะ
เสียวทุกเรื่องนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ นี่อะไรนี่ สั่งทุกเรื่อง พอแล้วมั้งผมกำลังมาเรื่องประกันสังคมแล้ว
คุณผู้ชมบอกแทนที่จะขยายอะลดลงดีกว่าจาก 55 เป็น 50
คือคนเราเนี่ยสังคมสูงวัย หลักการเนี่ยเขาจะขยายให้ทำงานต่อไป ชีวิตจะได้ไม่เงียบเหงา ไม่เป็นไรขยายเลยให้เกษียณ65ก็ได้แต่ขอเงิน55
ใช่
ถูกไหม
คุณผู้ชมบอกถ้ากว่าจะได้เงิน 65 คือน่าจะตายแล้ว
ทำไมไปคิดว่าตัวเองจะอายุสั้น หลายคนมันคิดอย่างนี้ในห้องส่งตะเกีย น้องไอ้ชุดก่อนหน้านี้บอกโอ้ยปล่อยกูตายก่อนหรือยังไง จ่ายเองก็ต้องการใช้เองไม่ต้องการให้ตกถึงทายาท ฮะ ท่านผู้ชมคิดยังไง
เห็นไหมคุณผู้ชมบอกไม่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 
ขยายไหม
60ก็จะตายแล้วคุณผู้ชมบอก
ฮะ
เอา50
พี่คิดว่าถ้า ส่งมาถึง55ออกมาก่อนเลย แล้วถ้าจะเริ่มใหม่สมัครใจ ใช่ไหม ได้ไหม
ได้เหรอคะ
ฮะ คือมันอยู่ตรงที่ตรงนี้ด้วยไงน้อง เข้าใจว่าอายุ55บางคนยังทำงานไง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ในความเป็นจริงอ่ะ
ซึ่ง
บริษัทจำนวนหนึ่งก็60ใช่ไหม
60ข้าราชการก็
อย่างช่อง3เนี่ยตอนนี้55นะ
ค่ะ
เกษียณน่ะ
ค่ะ นี่แต่ว่า
ได้หรือยัง
ของกระทรวงแรงงานก็คือบอกว่าแบบสมัครใจใช่ไหมคะกำลังศึกษาอยู่ที่จะขยายอายุแบบสมัครใจอาจารย์ก็เลยบอกว่าไอ้ขยายแบบสมัครใจเนี่ยมันมีตั้งแต่ ตั้งกองทุนขึ้นมาแล้ว
แล้วเหมือนกับออกข่าวมาเพื่อจะดิสเครดิตกรณีบำนาญที่ทำมาก่อนหน้านี้รวมถึงเรื่องกลบเรื่องซื้อตึก
ใช่ค่ะคืออาจารย์ษัษฐรัมย์เนี่ยบอกเลยอะค่ะบอกว่าประกันสังคมไม่เคยมีการประชุมเรื่องจะบังคับขยายอายุเกษียณออกไปเป็น60 ปีเป็น65 ปีการที่โฆษกกระทรวงแรงงานปล่อยข่าวแบบนี้แล้วก็ส่งต่อพาดหัวว่าจะยืดอายุการเกิดสิทธิ์จ่อยืดอายุการเกิดสิทธิการรับบำนาญเป็น65
จ่อใช้คำว่าจ่อ
ปีเนี่ยมันปลุกกระแสทำให้คนเข้าใจผิดเป็นความตั้งใจที่จะดิสเครดิตสูตรบำนาญใหม่แล้วก็อยากจะกลบข่าวการตรวจสอบการซื้อตึก 7,000 ล้านไหมรวมถึงเรื่องที่จะประชุมกันวันที่ 25 มีนาคมค่ะวาระเรื่องการพิจารณาประกาศกำกับความเสี่ยงการลงทุนนอกตลาดอะค่ะอาจารย์ก็เลยตั้งเป็นข้อสังเกตว่า เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยอย่างเช่น สูตรบำนาญสูตรใหม่อย่างเงี้ยทำไมไม่ประชาสัมพันธ์ แต่ไอ้ fake news อย่างเงี้ยไม่รู้จักแก้ต่างเป้าประสงค์คืออะไร
ถ้าถามผมก็ไม่ถึงขั้นเฟกเพียงแต่ไม่ได้จ่อเพราะอยู่ในขั้นศึกษาใช่ไหม อ่ะ สวัสดีครับอาจารย์ษัษฐรัมย์ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับสวัสดีครับคุณไบร์ทครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมสังเกตดูย้อนดูของอาจารย์2วันนี้ร้อนมากเลยนะ
อ๋อใช่ครับผมจริงๆแล้วคิดว่าจริงๆจากวันอังคารน่าจะมีแต่เรื่องดีๆเนาะแต่ว่าก็แปลกใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ทำให้เราตั้งข้อสังเกตอะไรไว้เยอะมากเลย
คือยังไง คือเท่าที่ฟังแถลงเนี่ยแล้วผมก็เคยได้ข่าวก่อนหน้านี้นะเหมือนกับให้ไปศึกษา
ครับ
ว่าจะขยายอายุเกษียณถูกไหมฮะ
ครับ ก็ที่จริงเนี่ยคือผมต้องเรียนว่าตั้งแต่ผมเป็นคณะกรรมการประกันสังคมมาประมาณ1ปีเนี่ย
อืม ครับ
เรื่องนี้ไม่เคยเข้าบอร์ดไม่เคยเข้าอนุกรรมการนะครับไม่เคยมีการตั้งวาระไม่เคยมีการหารือไม่มีใครปรารภเลย
อืม อืม
นะครับมันอาจจะมีเพียงแค่ว่าเป็นข้อเสนอในรายงานวิจัยอะไรต่างๆในที่กระทรวงแรงงานไปจัดอะไรต่างๆนะครับแต่
อืม ครับ
สิ่งเนี้ยผมตั้งข้อสังเกตในเรื่อง timing ว่าพอหลังจากวันอังคารเนี่ยพอเรื่องสูตรบำนาญสูตรใหม่ผ่านเนี่ย
อืม อืม
กระแส คนสนใจเรื่องประกันสังคมดีมากแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็จะเดินหน้าในการที่จะปรับปรุงเรื่องกระบวนการการลงทุนอะไรต่างๆด้วย
ครับ อืมครับ
นะครับทีเนี้ย
เออ
มันมีเรื่องใหญ่ที่สำคัญอย่างที่ผมได้โพสต์ไปเนี่ยว่าสูตรบำนาญสูตรใหม่ของเราเนี่ย
อืม
จะใช้เงินประมาณปีหนึ่งประมาณ 5,000 กว่าล้านบาท
ใช่ครับ
ซึ่งมีมูลค่าน้อยกว่าตึกสกายไนน์ 1 ตึกและปัญหาคือถ้าเราไม่มีการกำกับความเสี่ยงที่ดีเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะทำให้เกิดสกายไนน์ 1 1 2 3 4 5 ตามมาตรงนี้คือสิ่งที่เราอยากให้สังคมจับตาแต่ว่าการมีข่าวที่ไม่มีมูลในลักษณะแบบนี้ออกมา
อืม อืม
ไม่ว่าจะโดยตั้งใจโดยไม่ตั้งใจเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างที่ผมย้ำว่าเรื่องนี้ไม่เคยผ่านแม้กระทั่งในระดับอนุกรรมการเลยไม่เคยมีวาระเพื่อทราบแม้แต่ในขั้นระดับอนุกรรมการเลยด้วยซ้ำ
อืม อ๋อก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนมีวาระซ่อนเร้นต้องการที่จะมา ดิสเครดิตกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าว่าไปทำบำนาญแล้วจะทำให้ขยายอายุเกษียณเพื่อจะมากลบไอ้เรื่องสำคัญสองเรื่องอย่างนั้นเหรอ
คือผมต้องเรียนว่าเรื่องสูตรบำนาญใหม่สูตรแคร์ค่าเฉลี่ยกับการขยายอายุอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกันเลยนะครับไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลย
อืม อืม อืม
นะครับและเรื่องการ ขยายอายุการเกษียณผมต้องยืนยันว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าเราไม่มีนโยบายและเราต่อต้านด้วยซ้ำ
ต่อต้านเอางี้เลยเอาชัดๆเลย
ต่อต้าน ชัดๆเลยครับคือเราต่อต้านการขยายอายุการรับบำนาญนะครับเพราะฉะนั้นคนทุกคนต้องยังคงมีสิทธิ์ตราบใดที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้ายังอยู่
อืม อืม
ยังต้องมีสิทธิ์สมัครใจที่จะรับเงินบำนาญตอนอายุ 55 ได้
อืม
ซึ่งประกันสังคมเองจริงแล้วเราก็ไม่ได้มีการกำหนดเพดานขั้นสูงของการเกษียณคุณก็สามารถทำงานแล้วก็เป็นผู้ประกันตนต่อเนื่องไปได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าคุณมีภาวะที่คุณจะถูกต้องลาออกเลิกจ้าง
อืม อืม
การเกษียณเพื่อรับเงินบำนาญ 55 ยังต้องเป็นทางเลือกนี่คือจุดยืนของเราครับ
อืม
เอาในทางปฏิบัติทุกวันนี้เป็นยังไง หมายถึงว่าถ้าเกิดบริษัทไหนเขาให้เกษียณ55คุณก็ต้องมีสิทธิ์ได้ถูกไหม
ครับคือถ้าคุณเกษียณแล้วแล้วคุณไม่ได้เป็นผู้ประกันตนที่ไหนต่อและคุณตัดสินใจที่จะไปรับเงินบำนาญ
อืม อืม อืม
ส่งมาครบ15ปี
อืม
อายุ55 2เงื่อนไขนี้
อืม
นะครับแล้วเป็นผู้ประกันตนต่อคุณก็สามารถรับเงินบำนาญได้นี่คือเป็นเงื่อนไขที่มีมาตั้งแต่
อืม อืม ก่อตั้งแล้ว
2542นะครับ2542ที่เรามี
อืม
มีสวัสดิการด้านบำนาญเกิดขึ้นในปี 42 ครับ
ครับ ครับ ทีนี้ถ้าเกิดลูกจ้างคนนั้นยังทำงานอยู่ล่ะ ระบบมันเป็นยังไงปัจจุบันอันนี้ผมไม่รู้
ระบบที่เป็นอยู่นะครับคือถ้าใครสมทบเกิน15ปีนะครับตัวบำนาญเนี่ยก็จะบวกให้ปีละ 1.5% ซึ่งจริงๆแล้วในสูตรใหม่ของเราเนี่ยมันมีรายละเอียดตัวนี้ด้วยคือ
อืม อืม
เดิมทีมันจะคิดเป็นรายปีแต่ว่าตอนนี้เรามาคิดให้เป็นรายเดือนตัวสูตรใหม่สูตรแทนเนี่ยครับ
อืม อืม
คิดให้เป็นรายเดือนคือคิดเศษเดือนก็คิดให้
อืม
ก็คือเกิน15ปีก็บวกไปปีละ 1.5% นะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม เอางี้ก่อนคือสูตรเรื่องเวลาเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลย
ครับไม่มีเงื่อนไข
แต่นี้ผมจะถามว่าถ้าเกิดลูกจ้างคนนั้นผู้ประกันตนคนนั้นเนี่ยบริษัทยังจ้างเขาทำงานต่อไปเนี่ยเขาหยุดเพื่อจะเอา55ได้ไหม
ก็คือในเงื่อนไขว่าถ้าคุณหยุดเพื่อที่จะมารับเงินบำนาญแล้วเนี่ย
อืม
ก็คือ คุณก็จะต้อง สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน
อ๋อ
นะครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าคุณมากลับ ทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าเงินบำนาญของคุณก็จะไม่ได้รับแต่คุณก็จะได้รับการบวกปี 1.5% ตามที่ผมได้เรียนไปและจริงๆแล้วเนี่ยตามเงื่อนไขเดิมคือคุณจะทำงาน60
อืมอืม
65 70อะไรต่างๆถ้าต่อเนื่องไม่ได้มีการลาออก
อืม
นะครับคุณก็สามารถที่จะเป็นผู้ประกันตนต่อไปได้นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ทั้งการเลือกเนื้อหา
อืม
และการเลือกพาดหัว
อืม
และประเด็นการส่งต่อซึ่งผมรู้สึกว่าถึงแม้ว่าในเนื้อหาเนี่ย โฆษกก็อาจจะมีการพูดว่าอยู่ในกระบวนการการศึกษาอะไรต่างๆแต่ว่าผมก็ตั้งแต่วันศุกร์อะที่เห็นที่ผมโพสต์ก็คือเป็นในกลุ่มไลน์ผมตั้งคำถามมากเลยว่าเรื่องเหล่านี้
อืม อืม อืม
crisis management ของคุณคือยังไงคือคนมาด่าเรื่องบำนาญอะไรกันเต็มทั้งประเทศแต่คุณปล่อยเสาร์อาทิตย์คุณไม่ได้มาจัดการไม่ได้มาทำอะไรเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ผมตั้งข้อสงสัย
อืม เออ อืม อืม
ครับผม
หมายถึงว่าถ้าจะต่อไปเนี่ยปัจจุบันมันก็ทำได้อยู่แล้วโดยสมัครใจถูกไหม
ใช่ครับเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปี 42 นะครับ
อ่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตอนนี้ถามผมนะกรณี
ครับ
ตอนที่ผมส่งประกันสังคม ผมก็ต้องถือหลักว่าตกลงกับผมไว้วันนั้นก็ต้องตามนั้นคือ55
ใช่ครับ
ถ้าคุณจะมา65คุณต้องนับใหม่ไอ้คนที่เพิ่งเข้ามาอย่ามายุ่งกับผมเพราะคุณตกลงบอกไว้ผม55
ก็จุดยืนเรานะครับในฝั่งผู้ประกันตนนะตอนนี้คือผมคอมมิตตรงนี้ได้เลยว่าตราบใดที่อาจารย์ษัษฐรัมย์เนี่ยยังนั่งเป็นบอร์ดอยู่
อืม อืม
นะครับแล้วก็ถ้าทีมประกันสังคมก้าวหน้าแม้ว่าจะไม่ใช่ผมแล้ว
อืม
นะครับ ยังเป็นบอร์ดอยู่เราไม่มีนโยบายนี้เพราะเรามองเห็น
อืม
สภาพชีวิตของคนธรรมดาครับว่าคนที่ทำงานถึงอายุ
อืม
55ทำงานอยู่ในโรงงานทำอะไรต่างๆเนี่ยบางทีร่างกายไม่ไหวละ แม้แต่บอร์ดของเราท่านหนึ่งคุณรัศมีสุวรรณภักดีอายุ55เนี่ยก็ รับเงินบำนาญแล้วก็มาเป็นผู้ประกันตนมาตรา40อันนี้คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันคือชีวิตของคนธรรมดามันไม่ได้ทำให้อายุกองทุนขยายขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับอันนี้ผมต้องเรียนมันมี option ในต่างๆเช่นการลงทุนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจาก 3% มาเป็น 5% 6% ไม่ซื้อสินทรัพย์อะไรที่มันมีความเสี่ยงมีปัญหาอะไรแบบนี้คุณก็สามารถยืดอายุกองทุนได้ 5-6 ปีละ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นว่ามันเวลาที่เราบอกว่าอยากจะขยายอายุกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มี option เดียวมันต้องมีประชาชนอยู่ในสมการด้วยครับผม
คือเขาตั้งเอาไว้ว่าถ้าไม่ทำอะไร 25 ปีประกันสังคมจะเจ๊งหมายถึงเงินที่สะสมมาเพราะจะมีคนเกษียณคนเกษียณคนเกษียณเพิ่มขึ้น ในขณะที่คนเข้าใหม่จะน้อยลงคือวัยทำงานจะลดลง ก็เลยกังวลเรื่องจะล้ม ในมุมนี้ก็คือว่าก็ขยายเกษียณไหมจ่ายช้าหน่อยแต่คุณษัษฐรัมย์กับประกันสังคมก้าวหน้ายืนยันว่ามันมีวิธีอื่น วิธีนี้ไม่เกี่ยวแล้วถ้าใครมาเสนอจะคัดค้านด้วยถูกไหม
ใช่ครับยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าใครที่ถ้ามีใครมาเสนอตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานหรือว่า ไตรภาคีในมิติอื่นเนี่ยเราก็คัดค้านจุดยืนคือตรงนี้แต่ว่าถ้าทางเลือกในอนาคตเช่นเราอาจจะหาสูตรคำนวณเช่นคนที่เกษียณตอนอายุ 65 เราอาจจะมีตัวคูณตัวบวกอะไรต่างๆให้ในอนาคตเพราะว่าเวลาในการที่คุณจะได้รับเงินบำนาญก็น้อยลงถ้าคุณไปเกษียณช้าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรายืนยันว่า 55 ปียังต้องเป็นทางเลือกและไม่มีการปรับครับ
ครับคืออนาคตผมขยายนะ ถ้าเกิดไปคิดสูตรที่เป็นธรรมเป็นต้นว่าถ้าหลัง 55 มีตัวคูณเพิ่มมากขึ้น เพราะต้องคิดว่าพอคุณไป 65 เนี่ยเวลาที่คุณจะได้บำนาญจนตายเนี่ยเวลามันสั้นลงถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็จะต้องมีตัวคูณที่มันเป็นแต้มต่อถ้าเกิดเลือกที่จะไปเกษียณอนาคตสูตรนั้นค่อยมาว่ากัน
ใช่ครับอนาคตสูตรนั้นว่ากันคือก็คือเหมือนกับเรื่องการสูตรคำนวณค่าจ้างเฉลี่ยครับเราก็ต้องพยายามหาสูตรที่มัน เป็นธรรมมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วผมต้องเรียนว่า เรื่องการเกษียณในประกันสังคมเนี่ยคนเพิ่งเริ่มเกษียณรับสิทธิ์บำนาญเนี่ยประมาณปี 56-57 นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะเริ่มแสดงออกมาแล้วก็จะมีเคสที่มีความซับซ้อนมากขึ้นครับ
ครับผมก็จะว่าคือประกันสังคมจำนวนไม่น้อยเลยคือผู้ใช้แรงงานโดยแท้นะ
ค่ะ
หมายถึงคนที่ใช้แรงงานใช้แรงงานน่ะไม่ได้ใช้แค่สมองอ่ะ เพราะฉะนั้นร่างกายมันตรากตรำ55ก็มันควรจะเป็นเวลาที่เขา ต้องการเงินจำนวนนี้ไปหล่อเลี้ยงชีวิตเขาอาจารย์เข้าใจว่าอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ใช่ครับแล้วจริงๆแล้วในสภาพตลาดของไทยเนี่ยก็เหมือนกับตอนที่เราคุยกันเรื่องบำนาญมาก็คือว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
บริษัทถ้าเป็นบริษัทภาคเอกชนเนี่ยอายุ50บางทีก็ให้สมัครใจลาออกเลิกจ้าง
อืม อืม อืม
หรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น
หรือเปลี่ยนสภาพการจ้างไปไม่ได้เป็นพนักงานอะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ครับไม่ได้เป็นพนักงานจริงๆในสื่อมวลชนก็เห็นเยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
ครับสภาพ
ครับเพราะฉะนั้นจุดยืนตรงนี้ก็คือประกันสังคมก้าวหน้าคัดค้านการจะขยายอายุเกษียณเพื่อจะรับบำนาญ
ใช่ครับ
ถ้าอนาคตไปคิดสูตรที่เป็นธรรมค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ไม่เอาแน่ๆ
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่เอาแน่ๆและผมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เคยอยู่ในองคาพยพไหนของบอร์ดนะครับตั้งแต่ในระดับเล็กในระดับอนุกรรมการแม้แต่เป็นวาระเพื่อ
อ่ะ
ศึกษาเพื่อพิจารณาเพื่อทราบอนุกรรมการสิทธิประโยชน์ก็ไม่มีเรื่องนี้ครับ
ผมก็เลยต้องประเด็นต่อไปเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
มันไม่เคยเข้ามาในอนุกรรมการชุดไหนของประกันสังคมหรือบอร์ดประกันสังคมอย่างน้อยอนุมัติหลักการไปศึกษาไม่เคยมีเลยเหรอ
ไม่มีครับถ้านับในช่วงที่ผมเข้ามาต
อืมั้
งแต่ประมาณ มีนาคม 67นะครับใน1ปีนี้ไม่มีตั้งอนุกรรมการมาไม่มีมีหลายเรื่องที่เราทำไปแล้วเช่นเรื่องผ่านอนุกรรมการไปแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครเอาไปทำต่อเช่นเรื่องการรับยาใกล้บ้านให้เทียบเท่าบัตรทองหรือว่าสิทธิ์การลาไปดูแลเนี่ยอันนี้
อืม บัตรทอง
ลาดูแลคนในครอบครัวที่เราพยายามผลักดันเนี่ยคือผ่านอนุกรรมการไปแล้วแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีการเอาไปทำต่อแต่เรื่องที่ บอกว่าจะเอาไปทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เคยผ่านอนุกรรมการนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันครับผม
เอาเหรอเพราะฉะนั้นถ้าโดยขั้นตอนก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะ
ครับ คือมันควรจะมีเรื่องที่ผ่านตาในระดับอนุกรรมการก่อนที่คุณจะไปบอกนะครับว่าคุณจะมีเรื่องนี้แล้วสื่อเอาไปพาดหัวว่าจ่อจ่อจ่อแบบนี้
อืม อืมอืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีกระบวนการการสื่อสารของ คนให้ข่าวยังไงกระบวนการเลยเช็คข่าวออกมาตั้งแต่เย็นวันพฤหัสลอยต่อถึงวันศุกร์แต่ว่าก็ไม่สำนักงานก็ไม่ได้มีทำโพสต์ชี้แจงเลยบางเรื่องนี้ชี้แจงไวมากเลย
อืม ครับ อืม อืมอืม
เรื่องสกายไนน์นี่ก็ชี้แจงไวมากนะครับ
ครับครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่มีการจ่อเลยและความจริงศึกษาก็ยังมีปัญหาเลยเพราะบอร์ดควรจะต้องรับรู้ว่าเอา
ครับ
สนใจเอาไปศึกษากันซิแต่บอร์ดในยุค1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีเลย
ไม่มีครับไม่มีเรื่องนี้เข้าอยู่ใน มติอะไรของคณะกรรมการครับผม
อาจจะยอมรับนะคุณษัษฐรัมย์ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาประกันสังคมก้าวหน้าก็โดนด่านะ
ครับ
เรื่องนี้
ครับผม ครับครับ
ที่บอกจะไปขยายเกษียณก็เลยต้องร้อนเลยออกมาบอกว่าไม่เกี่ยวนะและไม่เห็นด้วย
ใช่ ใช่ก็ไม่เห็นด้วยแล้วผมก็สับสนอยู่เหมือนกันสับสนอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงมีข่าวออกมาในช่วงนี้และก็เป็นช่วงที่คนจำนวนมากหลายแสนคนยินดีกับตัวสูตรบำนาญตัวใหม่ที่จะเข้าสู่กระบวนการประชาพิจารณ์และสิ่งเหล่านี้จะเป็นการเบี่ยงเบนความเข้าใจของคนในการทำประชาพิจารณ์ในช่วง1 เดือนต่อไปจากนี้นะครับตัวนี้ผมต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันนะก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาว่ากระบวนการการพยายามสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพื่อที่จะล้มสูตรบำนาญใหม่ในกระบวนการการทำประชาพิจารณ์มีหรือไม่นี่คือสิ่งที่ผมพยายามสื่อสารมาโดยตลอด
ครับ เกรงว่าเดี๋ยวจะไปทำให้การประชาพิจารณ์คนบอกโอ้โห ถ้าเกิดจะเพิ่มสูตรบำนาญทำสูตรบำนาญใหม่แต่ต้องเกษียณ65ไม่เอาหรอกเกรงว่าจะไปพันกันทั้งที่มันไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครับไม่เกี่ยวกันเลยครับไม่ได้มีเรื่องสัมพันธ์เกี่ยวกันเลย